เดี๋ยวนี้ไม่รับโทรศัพท์ว่ะ ต้องโทรเฟซแล้วมั้งเนี่ย โทรเฟซก่อนโทรเฟซก่อน ขอบคุณ i7 ด้วยนะครับ ยังไม่รับว่ะ ขอบคุณฟูลี่ด้วยนะครับ เชียตีว่าไงเก่งขอบคุณมากน้องชาย สบายดีไหม เรื่องก่อนกูยังไอเก่งที่กูไม่เตรียมอาวุธให้อ่ะ ไอเก่งเรื่องก่อนกูยัง เดี๋ยวโทรแกล้งคนนี้ดีกว่า เที่ยวไม่มีใครละ สวัสดีครับขอสั่ง
ครับพี่เอส
KFC หน่อยครับ
อะไรนะพี่
ขอสั่ง KFC ที่หนึ่งครับ
เอาพอได้ยินว่า KFC เน่าครับผมซื้อมาเมื่อวานแล้วก็เน่าไปแล้วครับ พี่ออก stream ใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
ว่าแล้วกัน
คนทุกคนคิดถึงมึงอ่ะจ่าตู้เมื่อไหร่จะเสร็จ
จากตู้นะครับประมาณเดือนหน้าแล้วครับผมใครที่รออยู่ก็ ใจเย็นๆนะครับผมจะกลับไปให้เร็วที่สุดครับ
กลับมาทางไหน เราจะมาทำทางไหน
ครับ ทางช่องคลอดก็ไม่ใช่ทางทวิตครับ
เดี๋ยวรอลุงไก่มานะครับลุงไก่มาหน้าบ้านนะครับผมจ้างลุงไก่เดือนละล้านนะครับในการกลับมาทำเลิกเป็นครูเลยแล้วกลับมาทำนี่ครับลุงไก่บอก
ผมเลยครับเราออกไปแล้วครับเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันน้องชาย
ครับพี่เจอกันครับ
ไอตีโทรมาไอตีโทรมาไอตีโทรมา เฮ้ยตีวิธีหยุดมึงแม่งโคตรเจ๋งเลยไอสัตว์
อะไร
เฮ้ยมึงหยุดมึงวิธีหยุดมึงเจ๋งมากเลยอ่ะ
ทำไม
เฮ้ยมึงบอกมึงไม่สบายอ่ะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย
เอ้า ทำไมเอ้า ก็ปวดหัวไง
อู้เจ๋งว่ะไอ้แก้ปวดหัวทำไงวะตี
เอ้า
เฮ้ยมึงหาเรื่องหยุดได้เท่ว่ะ
ไม่เราเอ้า เอ้า อ่ะดูปวดหัวจริง
ใช่หรอโอ้โหมึงหยุดแม่งเหี้ยกูเห็นมึงยังโอ้โหเจ๋งว่ะ
แล้วพูดทำไม ไม่เราทำงาน
เฮ้ยสอนแล้วอย่างงี้แล้วพี่จะหยุดพี่ต้องทำยังไงบ้างอะตอนเนี้ยถ้าพี่จะหยุดอะ
ไม่เรา อ๋อ
พี่ต้องทำเหมือนตีป่ะแบบไม่สบายแล้ว
สาบานได้เลยว่าตอนเนี้ยพี่ไลฟ์อยู่แน่นอนให้พูดเถอะ ข้าวยังไม่ทันหมดปากพี่ไลฟ์อยู่แน่นอนตอนเนี้ย ใช่ไหม
ไม่ใช่กูไม่ได้ไลฟ์
ตอบ
กูไม่ได้ไลฟ์
ฮ่าฮ่า
กูไม่ได้ไลฟ์เลย
ฮ่า ฮ่าจ้า นอเข้ามาเพื่อทำให้คนดูมองน้องแบบผิดๆนะนอดีนอดีนอ
ก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอมึงแกล้งหยุดอ่ะแล้วก็โลโก้มึงอ่ะโคตรเท่เลย
ไป
กิ้งก่าเกาะเต็มเลยไอ้สัตว์
ใช่ไหม โอ้โหโอ้โห แรงเกินแรงเกินอันนี้แรงเกิน
ใกล้ที่เอา ก็โลโก้กิ้งก่าจริงๆอ่ะมันไม่มีกิ้งก่าตรงไหนไอ้ตี
เอ้า เอ้า โอ้โหโอ้โหยังอีกโอ้แรงโพด
อ่ะกิ้งก่ามันไม่มีตรงไหนกูถามหน่อยมึงแบบโดนล้อจนกิ้งก่าจนเอาโลโก้มาขึ้นเป็นกิ้งก่าแทนอ่ะ
โอ้ โอ้เอ้าโอ้ โอ้ โอ้โอ้ดูอาจจะดูกันแล้วกันนะครับน้องๆหนูๆเด้อ ดูกันแล้วกันเด้อนั่งคือนั่งกินข้าวอยู่เฉยๆก็คืออับอายเฉยอะอับอายกับกีน่าเฉยก็คิดดูแล้วกันนะครับน้องๆหนูๆ
เฮ้ยตีใส่32จริงไหมไม่ใช่ซื้อมาแล้วก็ไอ้นี่นะใส่ไม่ได้นะไม่เอานะไม่เอานะ
อะไรอะอะไรอะ อะไรอะ
กูสั่งไปแล้ว
พี่ซื้อ32แต่ตอนนี้อ้วนหน่อยก็เดี๋ยวรอรถ
32 เอายีนนะ
หน้า33
เอายีนนะ
จริงๆอะ อะไรพี่ซื้ออะไรเนี่ยน้องไม่รู้เลย
กูซื้อของไปฝากไงเดี๋ยวซื้อของไปฝากแล้วก็สูตรด้วยตัวหนึ่ง
ขอบคุณครับ
เออเดี๋ยวเจอกัน
สูตรอะไรอ่ะ
พี่จอนโรงแรมแล้วพี่นอนโรงแรมญี่ปุ่นอ่ะ
แล้วน้องนอนไหนอ่ะใต้ถุน
เอามึงก็มาหากูแล้วมึงก็เอาของไปซิ ก็กินข้าว
ไม่ก็ไปเที่ยวด้วยกันไงเอ้า
อ๋อมึงจะไปเที่ยวด้วยกันกับกูเนี่ยนะ
อ๋อโอเคได้ไม่เป็นไรหรอกก็คือขับรถ300 โลอ่ะคือไปหาแล้วก็คือกลับเลยโอเคก็ไม่เป็นไรอ่ะก็คือมีค่ากันนั่นแหละ เออ ดีเนาะ ดีจริง
เออเออเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน
นะ เออเออ
เออ
งงว่ะเออ
เออ
น้อง
เอาคิดว่ามันอยู่ใกล้อ่ะผมคิดว่าน้องมันอยู่ใกล้คิดว่าเออมันจะมาแบบเอาของแล้วกลับเลยอะไรประมาณเนี้ย